ก็ยังมีเรื่องดราม่าอยู่บ้างนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องของน้องตรีนันทรัตน์นั่นเองค่ะเธอเป็นอดีตนักแสดงคือก่อนหน้านี้ก็ยังแสดงอยู่แหละแต่ว่าพักหลังๆเนี่ยน้องไปมีครอบครัวแล้วก็ท้องแบบท้องโตมากๆเลยแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมแล้วมันมีช่วงโควิดแบบนี้แน่นอนว่าน้องถูกแคนเซิลงานบ้างยกเลิกงานต่างๆนานามันมีดราม่าว่าเห็นน้องบ่นเพ้อไปว่าจะไม่มีเงินคลอดลูกนะคะนี่แหละค่ะเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนั้นเธอและสามีได้รับผลกระทบจากโควิดมากๆจริงๆค่ะเพราะว่างานน้องเนี่ยถูกยกเลิกหมดเลยเงินที่เตรียมไว้จะทำคลอดก็ต้องนำมาใช้จ่ายก่อนคลอดเลยแต่จู่ๆเหมือนฟ้ามาโปรดค่ะน้องบอกมีผลิตภัณฑ์มาจ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์ก่อนวันคลอดไม่กี่วันแหมรอดไปจ้า
ซึ่งเราก็ไม่ได้ชะล่าใจขนาดนั้นค่ะตีก็ต้องเตรียม เงิน ไว้แล้ว1ก้อนนะคะเพื่อที่จะเป็นเงินคลอดลูกไม่ได้หวังเงินในอนาคตอย่างที่มีในคอมเมนต์ว่าไว้นะคะอยู่ดีๆประมาณก่อนคลอด2วันได้ค่ะตีก็ได้รับข่าวดีนะคะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ISMOMค่ะก็ทำให้ได้เงินกลับมาเราก็เลยแบบโอ้โชคดีจังเลยเหมือนลูกให้โชคเลยนะคะก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะนำผลิตภัณฑ์ISMOMที่ตีได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิก 100% นะคะมาให้คุณหมอและพยาบาลที่โรงพยาบาลรามาค่ะเพื่อจะได้ช่วยคุณหมอต่อสู้กับโควิด -19 อีกทางหนึ่งนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ผ่านพ้นมาได้นะคะคลอดน้องแล้วสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีน่ารักน่าชังมากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณแม่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ